สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า การเรียกชื่อโดยย่อของอาชีวศึกษาจังหวัดตามข้อใดซึ่งไม่ถูกต้องกไก่ อสจ.ตาก ขอไข่ อสจ.กรุงเทพ คอควาย อสจ.สระแก้ว งองู อสจ.มุกดาหาร คำถามข้อนี้นะครับเขาต้องการที่จะทราบว่า เวลาที่เราจะเรียกชื่อโดยย่อนะครับหรือชื่อย่อๆของอาชีวศึกษาจังหวัด ในข้อใดที่มันเรียกผิดนะครับเรียกผิดเรียกไม่ถูกต้องนั่นเอง ถ้าอยากรู้วิธีการเรียกชื่อย่อของแต่ละอาชีวศึกษาจังหวัดเนี่ยให้ท่านไปอ่านในระเบียบ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารอาชีวศึกษาจังหวัดและอาชีวศึกษาภาคพ.ศ. 2559 นะครับเขาจะเขียนวิธีอ่านชื่อย่อ ไม่เชิงว่าอ่านชื่อย่อนะครับเขาจะบอกวิธีการเขียนย่อนะครับว่าเขียนยังไงนะ ดังนั้นในตัวเลือกตอบที่ท่านเห็นตอนนี้มันจะมีอยู่หนึ่งตัวเลือกที่มันไม่ถูกต้องนะครับเฉลย คำถามข้อนี้ทุกท่านจะต้องเลือกตัวเลือกตอบ ขอไข่ครับอสจ.กรุงเทพ เป็นการเรียกชื่อย่อที่ผิดครับไม่ถูกต้องแต่คำถามข้อนี้ นะครับถ้าท่านเลือกขอไข่ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกเพราะว่ามันตรงกับที่คำถามเขาถามนะครับ สาเหตุที่มันผิดนะครับเพราะว่า ในกรณีที่เป็น อาชีวศึกษา กรุงเทพมหานครนะครับ เขาจะไม่เขียนเป็นอสจ.กรุงเทพเขาจะเขียนตัวย่อเป็นออ่างนะครับสศาลา นะครับแล้วก็กอไก่จบเลยนะครับเขียนแค่นี้ครับอาชีวศึกษากรุงเทพจะใช้ชื่อย่อว่าอสก.แค่นี้จะไม่มีอสจ.กรุงเทพนะครับฉะนั้นถ้าท่านใดไปอ่านในระเบียบเนี่ยก็จะทราบดีว่าเวลาจะเขียนชื่อย่อของ อาชีวศึกษาระดับจังหวัดของกรุงเทพนั้นจะต้องเขียนว่าอสก.นะครับ งั้นข้อนี้ข้อขอไข่เป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามข้อนี้ส่วน กอไก่คอควายงองูนะครับมันเรียกชื่อย่อได้ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าคำถามข้อนี้ถ้าท่านเลือกตอบกอไก่คอควายงองูเนี่ยมันก็จะผิดเพราะว่าเขาถามว่าข้อใดเรียกไม่ถูกต้องก็ต้องตอบข้อ ขอไข่นั่นเองนะครับมาดูในส่วนของคำอธิบายเฉลยนะครับในระเบียบนี้เลยนะครับ ท่านก็เลื่อนมาลงมาดูในหมวดที่1อาชีวศึกษาจังหวัดครับข้อ 6 ให้วิทยาลัยแห่งเดียวหรือหลายแห่งในแต่ละจังหวัดรวมกัน เป็นอาชีวศึกษา นะครับเป็นอาชีวศึกษาจังหวัด โดยเรียกชื่อย่อว่าอสจ.ต่อท้ายด้วยชื่อจังหวัดนั้นๆนะครับ สำหรับวิทยาลัยในกรุงเทพมหานคร ให้รวมกันเป็นอาชีวศึกษากรุงเทพนะครับโดยเรียกชื่อย่อว่าอสกเห็นไหมครับกรุงเทพจะไม่เรียกอสจกรุงเทพมหานครแต่จะเรียกว่าอสกจบ ดังนั้นคำตอบของคำถามข้อนี้ก็ จึงต้องตอบเป็น ข้อขอไข่นะครับตามที่ได้นำเสนอข้อมูลก่อนหน้านี้ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปออกข้อสอบหรือเปล่านะครับแต่ท่านมีหน้าที่ต้องเตรียมตัวก็ อ่านหนังสือไปเยอะๆนะครับตรงไหนยังไม่ได้อ่านก็ไปหาอ่านตรงไหนที่อ่านแล้วก็กลับมาทบทวนบ่อยๆนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ